สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่เมย์รับมาอีกครั้ง พร้อมหัวข้อที่คุณแม่หลายคนถามกันบ่อยมากๆเลยค่ะ ก็คือทำอย่างไรให้ปั๊มนมได้เยอะขึ้น ก่อนอื่นต้องบอกว่าร่างกายเราผลิตน้ำนมตามหลักอุปสงค์และอุปทาน หมายความว่ายิ่งมีการระบายออกบ่อยเท่าไหร่ ร่างกายก็จะสร้างน้ำนมมากขึ้นตามความต้องการ ดังนั้นการปั๊มนมไม่ใช่แค่การเก็บน้ำนมเอาไว้เท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่าเราต้องการน้ำนมมากขึ้นค่ะ เรามาดูทีละข้อกันนะคะ ข้อแรก เข้าใจหลักการอุปสมและอุปทาน ถ้าเราระบายน้ำนมออกบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการให้นมลูกหรือการปั๊มนม ร่างกายก็จะผลิตเพิ่ม แต่ถ้าปล่อยค้างไว้ในเต้านานๆ ร่างกายจะส่งสัญญาณลดการผลิตลงค่ะ ข้อที่ 2 ปั๊มบ่อยๆ จะช่วยเพิ่มน้ำนม พยายามปั๊มหรือให้นมทุก 2-3 ชั่วโมง หรือให้ครบอย่างน้อย 8-12 ครั้งใน 24 ชั่วโมง สำหรับแม่ที่ต้องกลับไปทำงาน อาจจะตารางปั๊มเช้ากลางวันและบ่าย เพื่อไม่ให้น้ำนมลดลง และอีกเทคนิคนึงคือ หลังจากลูกกินนมเสร็จแล้วให้ลองปั๊มต่ออีก 5-10 นาที เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายผลิตเพิ่มค่ะ ข้อที่ 3 ปั๊มทั้งสองข้างพร้อมกัน หรือที่เรียกว่า double pumping วิธีนี้ช่วยกระตุ้นฮอร์โมนโปรแลคตินได้มากขึ้นทำให้ผลิตน้ำนมมากขึ้น และยังช่วยประหยัดเวลาอีกด้วย ข้อที่ 4 เตรียมตัวก่อนปั๊ม อาจประคบอุ่นหรือนวดเต้านมเบาๆ 1-2 นาที เพื่อกระตุ้นน้ำนม เลือกปั๊มในที่เงียบสงบ ผ่อนคลาย เปิดเพลงเบาๆ หรือดูรูปเจ้าเล็กก็ได้นะคะ เพราะความเครียดจะทำให้น้ำนมออกช้าลง อย่าลืมดื่มน้ำตามกระหาย กินอาหารครบถ้วน และตรวจสอบขนาดกรวยให้พอดีกับหัวนมด้วยนะคะ ข้อที่ 5 ให้ลูกดูดนมตรงจากเต้าบ่อยๆ เพราะการดูดโดยตรงเป็นการกระตุ้นที่ดีที่สุด การอุ้มลูก แนบชิดผิว หรือการทำ skin to skin จะช่วยให้ร่างกายสร้างน้ำนมต่อเนื่องได้ดี ข้อที่ 6 หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำให้น้ำนมลดลง เช่น การเสริมนมผงโดยไม่จำเป็น เพราะจะทำให้ลูกดูดน้ำนมแม่น้อยลง ส่งผลให้ร่างกายผลิตลดลง หรือการกำหนดเวลาให้นมแบบตายตัวโดยไม่ดูสัญญาณหิวของลูกก็เช่นกัน ถ้าจำเป็นต้องเสริมนมผงจริงๆ ควรปั๊มชดเชยทันทีหลังจากเสริมค่ะ และถ้าคุณแม่มีปัญหาสุขภาพหรือเคยมีการรักษาที่เกี่ยวกับเต้านมมาก่อน แนะนำให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการให้นม เพื่อหาวิธีแก้ไขและดูแลเพิ่มเติมค่ะ สุดท้ายนี้แม่เมย์อยากฝากว่าปริมาณนมที่ปั๊มได้ในแต่ละครั้งอาจแตกต่างกันไป อย่าตัดสินตัวเองจากจำนวนออนซ์ที่เห็น เพราะจริงๆ แล้วลูกสามารถดูดได้มากกว่าเครื่องปั๊มเสมอ สิ่งสำคัญคือการให้นมและปั๊มอย่างสม่ำเสมอ ผ่อนคลาย และดูแลตัวเองให้ดีที่สุด นี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้น้ำนมไหลดีและเพียงพอ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ ถ้าชอบ podcast นี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ และถ้ามีคำถามเม้นถามได้เลยค่ะ